ำลึง หรือไอวี่กูด มีประโยชน์ต่อร่างกายมนุษย์หลายประการ ดังนี้ ด้านโภชนาการ อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุ เป็นแหล่งของวิตามิน เอ วิตามิน ซี แคลเซียม โพแทสเซียม และธาตุเหล็ก ซึ่งมีความสำคัญต่อการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน สุขภาพสายตาผิวหนัง และโดยรวมของร่างกาย มีใยอาหารสูง ช่วยในการขับถ่ายป้องกันอาการท้องผูกส่งเสริมสุขภาพของระบบทางเดินอาหาร และช่วยให้อิ่มนาน ลดปริมาณแคลอรี่ที่ได้รับ มีสารต้านอนุมูลอิสระ เช่น เบต้าแคโรทีน และฟลาโวนอยด์ ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรัง และความเสื่อมของเซลล์ มีแคลอรี่ต่ำ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก ด้านสุขภาพ ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด สารประกอบในตำลึง อาจช่วยเพิ่มความไวของอินซูลิน และลดการดูดซึมกลูโคสในลำไส้ ซึ่งอาจเป็นประโยชน์สำหรับผู้ป่วยเบาหวาน มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ สารประกัดจากตำลึง มีคุณสมบัติลดการอักเสบ ซึ่งอาจช่วยบรรเทาอาการของโรคที่เกี่ยวข้องกับการอักเสบ เช่นข้ออักเสบ อาจช่วยลดความเสี่ยงของโรคมะเร็ง มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ซึ่งอาจช่วยปกป้องร่างกายจากความเสียหายของเซลล์ และลดความเสี่ยงของมะเร็ง ส่งเสริมสุขภาพตับ มีคุณสมบัติปกป้องตับจากความเสียหาย และสนับสนุนการทำงานของตับ อาจช่วยในเรื่องระบบทางเดินหายใจ ในทางการแพทย์แผนโบราณ ใช้ตำลึงในการรักษาปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ เช่น หอบหืด และหลอดลมอักเสบ เนื่องจากมีคุณสมบัติต้านการอักเสบ และต้านอนุมูลอิสระ อาจช่วยป้องกันนิ่วในไต ช่วยป้องกันการตกผลึกของแคลเซียม และแร่ธาตุอื่นๆ ในทางเดินปัสสาวะ อื่นๆ ช่วยรักษาแผลในปาก ใบสดสามารถนำมาพอกแผลเพื่อลดอาการบวมได้ รากบดละเอียดใช้ในเด็กเพื่อป้องกันการปัสสาวะรดที่นอน ข้อควรระวัง ควรบริโภคในปริมาณที่เหมาะสม สตรีมีครรภ์และให้นมบุตรควรปรึกษาแพทย์ก่อนบริโภค โดยรวมแล้วตำลึงเป็นผักที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง และมีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายด้าน สามารถนำมาประกอบอาหารได้หลากหลายเมนู